ยะใครจะซื้อสมาร์ทโฟนอยู่ฟังทางนี้ครับ กระทรวงการคลังออกมายืนยันแล้วว่า โครงการเติมเงิน หมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซื้อสมาร์ทโฟนได้ครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ เปิดเผยว่าโครงการเติมเงิน หมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือจะเปิดให้ประชาชนและก็ร้านค้าเนี่ยลงทะเบียนได้ภายในไตรมาสที่ สาม และเงินจะถึงมือประชาชนภายในไตรมาสที่ สี่ แน่นอนครับ ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือได้หรือเปล่าคำตอบคือซื้อได้ครับ เพราะในที่ประชุมครับเขาบอกว่าในการพิจารณาเนี่ยปัจจุบันมือถือสมาร์ทโฟน ถือเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินครับ เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ ห้า ไปแล้ว จึงเห็นได้ว่ามีความเหมาะสมที่จะเข้าร่วมในโครงการได้ ใครที่เล็งว่าจะซื้อสมาร์ทโฟนอยู่ปลายปีนี้ก็จะได้ซื้อแน่นอนครับอย่าลืมเช็คคุณสมบัติด้วยนะครับว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่านะครับดูได้จากคลิปด้านบนนี้เลยครับและเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ